ใครมา
สโนไวท์
And hope you come back here again in Pattaya Elephant Village. Before you go, please take some picture with our performers for your souvenir. And we also have more animals for you to play and take picture with. Please join. Thank you. Bon voyage and สวัสดี การแสดงของเราได้จบลงแล้วค่ะ
นกแก้วจ๋า แก้วแก้วแก้ว
แครอท
ว้า
เออ
ว
เฮ้ยนี่มันบัตรลูกกินไม่ได้ลูกอันนี้มันบัตร
โอ๊ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขาดลูก
เอามา
หนูกินไม่ได้ลูกอันนี้กิน เออมันเป็นมันเป็นกระดาษลูก เดี๋ยวอย่าไปถือไว้ลูกเดี๋ยวเขากิน
ทำไงอ่ะจะกินอะไรจ๊ะ
ให้เขาไป
เฮ้ยน้องเขากินน่ารักอยู่เขาไม่ได้โหดร้าย นี่ไงให้น้องเร็วน้องหิวอ่ะ
นี่ไง
ให้เขาลานก่อนก็ได้ค่ะ น้องหิวอ่ะอุ้ยคอ
โอ้เขาบอกขอหน่อยค่ะ
ออก ออกมาไกลมาก ให้เร็วให้น้องเร็วให้น้องเร็วน้องโดนแย่ง นี่แหย่เข้าไปเลยลูก ให้น้องเลย <laughs> ดูตอนนี้จะออกมาจากกรงหรือเปล่าจ๊ะ
ตอนนี้บอกว่าฉันขอหน่อย
จะออกมาจากกรงหรือเปล่า
ถ้าตัวเล็กยังแอบอยู่ที่เดิมเลย
ดูตัวนี้ เอาเอาทำไมน้องกินแบบว่ากินทิ้งจังเลยล่ะ
เขาเอาเก็บไว้ข้างล่างเลยสิใช่ไหม
โอเค
เขาเก็บไว้ก่อนเขาบอก
กล้วยกล้วยเดี๋ยวให้อันอื่นไปให้
จะเอ๊
ว้าวยังเงยขึ้นมาพร้อมแครอทอยู่เลยเมื่อกี้ดูดิ
<laughs>
แอบไว้แอบแครอทไว้
เขาเล่นหรือว่าเฮ้ยเหมือนเกมเลย
เล่นอะไรปึ๊บเฮ้ย
เฮ้ย
ปึ๊บ พอดีก็อึ๊บขึ้นครับผมปึ๊บ
นี่
ถอดแมสได้นะครับถอดแมสได้ ได้รูปสวยๆแล้วอยากช่วยค่าอาหารเขาได้นะครับสิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่นะครับ
หยิบก่อนพอดีหยิบ พอดีหยิบให้พี่ช้างอ่าช้างอันนี้ให้อันนี้ให้
เหมือนเครื่องดูดฝุ่นนะ
ว้าว
ขอบคุณมากเลยค่ะ
โกโก้
โอ้ย
โกโก้จำได้ไหมเนี่ยจำน้องได้ไหมเนี่ย
น้อง
เอาน้องอุ้มหน่อยน้องอุ้มหน่อย
โกโก้ยังไม่อยาก โอ้ร้องไม่อยากไป
โอ้เดี๋ยวรอน้องแป๊บ
ไม่ค่อยไม่ค่อยสบาย
เออ
โอ
ค่ะ
มันไม่ค่อยสบาย้เนาะ
ยเหมือนลูกเลย
โกโก้
พอดีแกเห็นก็โอเคไหมเดี๋ยวลอง้อีกที
โกโก มาดีได้รูปกับ
โอ
ไม่เป็นไรโกโก้
จับน้องเอานะคะน้อง
รูปน้องอ่ะรูปน้องรูปน้องให้ก็ได้เนี่ยถ่ายรูปคู่กับน้องอย่างนี้ก็ได้นะ
้ ใช
โก่โก้ไม่ค่อยสบายเขาติดดูสิเห็นไหมเขาเลยไม่ยอมมา
พอดีคิดถึงน้องใช่ไหมน้องโกโก้ใช่ไหมคะ
เลยบอกเมื่อกี้บอกขอไปแป๊บหนึ่งน้องเขาอยาก
ขอบคุณมากเลยนะคะ
น่ารักไหมคะเดี๋ยวเอาน้องนั่งอย่างเงี้ย
น่ารักพอดีนั่งข้างๆ
นั่งกัน
มาดีถ่ายรูปกับโกโก้แบบนั่งกับโกโก้
น้องเร็ว โอ
ตอนนั้น้ลาเต้เหมือน
น่ารักเออน่ารักมากเลยโกโก้น่ารักชอบ
เห็นเนาะใส่คลิปเป็นรูปผลไม้ลาเต้เล่นเยอะเลยคลิปคลิป น่ารักมากไหมอืมน่ารักไหมอินวันนี้เขาเพิ่งมาครั้งแรก
น่ารักมาก ปกติเขาไม่ได้อยู่นี่
อืมกินได้ด้วย
น้องดูพอได้กินลองสดชื่น ดูสดชื่นขึ้นหรือเปล่า
นมเขาหมดค่ะ
เออกินได้กินได้ก็โอเคเมื่อกี้นึกว่าหงอยไม่สบาย
อ๋อ เนี่ยค่ะก็ยังอยู่ในขั้นไม่สบายอยู่
ไม่สบายค่ะเขาเพิ่งเจาะเลือด
หายไวๆนะคะน้องโกโก
ปกติเขาไม่นั่งอย่างนี้นะคะ ถ้านั่ง
้โกโก้หายไวๆน
เห็นพอดีขี้เล่นใช่ไห
แล้ว
ะ
มคะ ใช่ค่ะ
ถ้านั่งถ้านั่งปุ๊บก็วิ่งไปเลยใช่ไหมเออ
ค่ะปกติไม่ได้อยู่อย่างนี้เลยค่ะ น่ารักไหมน้องน่ารักไหม
อ๋อลาเต้
โก้เข้าไป
โกโก้ลาเต้ดูดูลาเต้ซนเลยค่ะ
โอ้ยโกโก้ไม่ยอมเข้าไม่เอาลาเต้ไม่ออกไปนู่น เข้าไปก่อนลูกไม่กลัวลูกเข้าไป
ไม่กลัวไม่กลัวโอ้
ไปลูก โอ้ย
โอ้ยสงสาร
เต้ เอาน้องไว้ดิ
<laughs> ไม่ยอมเข้าซะแล้ว
ตัวอะไรอ่ะ
<laughs> พอดีพาน้องมาส่งแล้วน้องไม่ยอมเข้ากรงเลย
อ่ะค่ะ
โกโก้ลาเต้ โอ้
ไม่กลัวลูกป่ะ
บ๊ายบายเจอกันใหม่นะ พอดีบ๊ายบายน้องยังบ๊ายบายแล้ว
อันนี้เขาเรียกลิงอะไรนะลิงจิ๋วใช่ไหมใช่ป่ะลิงกระรอก
ลิงกระรอก
ลิงกระรอก
น้องคือลิงกระรอก
เหมือนไหมพอดีเหมือนกระรอกไหม
ดูปากสิ อันนี้
โอ้แล้วคุณปีนไปอยู่บนนู้นนี่พอดีเห็นปะ น่ารักเนาะลิงคอมมอน
ลิงคอมมอน น้องคะ
คอมมอนไปเลย
น้องหันหน้ามาหน่อยค่ะ อะไรคะเนี่ยเหมือนหมาจิ้งจอกเหมือนแมวเหมือน อ่ะน้อง ไม่รู้ตัวอะไรไม่มีป้ายด้วย
เหมือนจะเป็นพันธุ์ของจิง
เหมือนจิ้งจอกเลยเนาะเหมือนแมวเหมือน
จิ้งจอกจิงโจ้หรือแมวหรืออะไรนะเนาะ เคยเห็นอยู่นะแต่ไม่รู้ชื่ออะไรอ่ะ
เงียบ